ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีช่องลักษณ์ Electronic นะครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่อำเภอสตึกนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมสินค้านะครับก่อนปีใหม่นะครับ ก็แจ้งอาจารย์ทุกท่านนะครับว่าขนส่งนะครับหยุดรับวันที่ 25 นะครับผมถ้าเกินวันที่ 25 ผมไม่ได้ส่งแล้วนะครับ ก็นอกจากว่าเป็นหลังปีใหม่นะครับ ถึงจะขนส่งเปิดปกตินะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ FC ทุกๆจังหวัดแล้วก็ FC สปปลาว FC กัมพูชา FC พม่า FC ต่างประเทศนะครับที่เมตตานะครับดูคลิปแล้วก็ซื้อสินค้าเล็กๆ จากร้านลักษณ์ Electronic นะครับอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสนใจเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0989051798 นะครับทางร้านเราก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมท่านไหนที่สะดวกโอน หรือมารับที่ร้านก็มาได้เลยนะครับ อันวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรวมๆนะครับ มีทั้งใหม่และเก่าเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ไอตัวเก่านะครับที่เคยทำไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออยู่เนาะนะครับท่านไหนที่ยังหานะครับ ส่วนนั่งร้านก็ที่วางไว้ตรงนี้ก็ไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับไปหมดแล้วนะครับ ท่านไหนที่หานั่งร้านก็น่าจะหลังปีใหม่นะเข้ามาอีกเนาะนะครับ ผมอันนี้ก็เป็นตู้อเมซอนนะครับ ผมฮอนโหลดของช่างดาวนะครับ 12 นิ้วนะครับ ใบละ 3,500นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ แล้วก็มีเข้ามาใหม่นะครับ ผมก็จะเป็นตัวตู้กลาง 12 นิ้วนะครับ ผมตัวนี้มีมา 6 ใบนะครับ มีตะแกรง5นะครับ ไม่มีตะแกรง1นะครับ แล้วก็เพจหายกี่ตู้เนี่ย เพจหาย2นะครับโอ้ยหาย 3 เหลือ 3นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ผมก็จัดเลยครับผมนะครับ เป็นเพจแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวมีเพจนะครับ ก็ขายใบละ 1,100 บาทนะครับ ตัวไม่มีเพจก็ขายใบละ 1,000 นะครับ ง่ายๆเลยนะครับท่านไหนที่หาตู้กลาง 12 นิ้วอยู่นะครับ ก็มีมานะครับ 6 ใบนะครับ มีมา 6 ใบ แล้วก็จะมีดอกลำโพงนะครับ เป็นของ Audio Device นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งบอกว่าหมวกมันหายนะครับ ก็เลยใส่เป็นหมวก Nanova 181 นะครับ แต่ดอกเดิมนะครับ ลูกค้าแจ้งอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขายดอกละ 1,500นะครับ ดังทุกดอกนะครับ ดอกละ 1,500นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่เนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขายตามสภาพเขาบอกว่าวอยไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หมวกมันหายนะครับ ก็เลยใส่หมวกตัวนี้มานะครับ แต่ผมก็จะตีเป็นวอยที่มันไม่แท้นะครับ ผมก็จะขายดอกละ 1,500 18 นิ้วนะครับแล้วก็จะมี มีรอกเข้ามานะครับมีรอก เข้ามาเพิ่มอีก2ตัวนะครับโซ่ยาวประมาณ2เมตรเด้ออาจารย์นะครับผม โซ่ยาวประมาณ2เมตรนะครับตัวนี้ก็ ตัวละพันนะครับผม นะครับตัวละพันนะครับ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับขายตัวละพันนะครับ แล้วก็จะมีแล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะ 6U นะครับลึกประมาณ10 16นะครับผม 6U ลึก16พลาสติกไม่มีฝานะครับ 1,400 บาทนะครับผม 1,400 บาทนะครับ ส่วนตู้ก็ยังพอมีให้อาจารย์ได้ชมกันนะครับ ปีใหม่นะครับก็เข้ามาเล่นที่ร้านนะครับผมมาดื่มน้ำกาแฟเย็นๆที่ร้านก่อนก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับผมนี่ นะครับ ก็ มีประมาณนี้นะครับของที่เคยถ่ายไปแล้วเนาะนะครับมันก็เหลือบ้างขายออกบ้างนะครับผมก็จะไล่ตัวใหม่ๆนะครับที่มันเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีแล็กนะครับ แล็กตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็น 2U นะครับลึกประมาณ 16นะครับประมาณ16นะครับแล็กตัวนี้ขาย 2,500 บาทนะครับ 2,500 นะครับส่วนดอก ตัวนี้นะครับอบอ้อมนะครับ ดอกแบบนี้นะครับผม ดอกเป็นแบบนี้นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็ ขายนะครับมันไม่ดังนะครับผม มันไม่ดังนะครับแต่ดอกยังไม่เคยถอดนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนวอยเลยนะครับขายเลยนะครับตัวนี้ ดอกละ100นะครับมีอยู่4ดอกนะครับดอกละ100บาทท่านไหนที่หาอยู่นะครับดอกขาดนะครับ ย้ำว่าดอกขาดนะครับดอกละ100บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทโบที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นตู้ของผมเองนะครับ นะครับเป็นตู้ของผมนะครับ ตู้ตัวนี้จะเป็นมือหนึ่ง BV นะครับตัวนี้จะเป็น ขอบเหล็ก หูจับเหล็กนะครับตัวนี้ก็ใบละ 2,900 บาท นะครับ 2,900 นะครับ แล้วมีปรีนะครับผม ปรีนะครับเป็นของ BBX นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นปรีมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เอาไปเปิดเล่นสงกรานต์ปีใหม่สงกรานต์เทศกาลต่างๆร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับ มีแยกซับด้านหลังนะครับตัวนี้ก็ ตัวละ 1,900 บาทนะครับ 1,900 บาทเด้อ นะครับนี่ มันก็จะมีอะไรมานี่เสา เสาอะไรเป็นอย่างนี้ มีเสามาด้วยนะครับนี่ ครับเสา นี่ครับไม่รู้ว่าเสาใส่อะไรนะครับ นะครับนี่ก็จะมีแยกซับอย่างนี้มานะครับ แบบนี้เลยนะครับปุ่มอันนี้จะเป็นต่อเข้า เสียงเพลงนะครับอันนี้จะเป็นกลางแหลมนะครับส่วนนี้จะเป็นเบสนะครับ เป็นเบสนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้เอานะครับ ก็เป็นปรีมือหนึ่งนะครับ 1,900 นะครับ ท่านไหนหาอยู่นะครับ แล้วก็มีมิก นะครับ โปรยูโรเทคนะครับ DX12 นะครับ ตัวนี้มีพร้อม rack เลยนะครับนี่ rack อันนี้ขายนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ 6,300 บาทนะครับ 6,300นะครับ ตัวนี้ 6,300นะครับ ท่านไหนที่หา mix อยู่พร้อม rack สวยๆนะครับ 6,300 บาทนะครับ แล้วก็จะมี NPE C 2002นะครับ เครื่องนี้นะครับเดิมนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ เครื่องนะครับ มีฝุ่นเต็มเลยพี่น้องนะครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ปกตินะครับ เป็น C 2002นะครับ ส่วนฝาหลังนะครับ ตามนี้เลยเด้อนะครับ ตัวนี้ขายนะครับ 8,700 บาทนะครับ 8,700 บาทนะครับ ท่านไหนที่หา C 2002นะครับ 8,700 บาทนะครับ แล้วก็มี power นะครับ สำหรับ เปิดจินเล่นธรรมดานะครับ เอาไปขับ 15 เบสนี้ channel ละ 2 ใบก็ได้นะครับ มีอยู่ 2 ตัวนะครับ มี LXJ นะครับ 1 ตัวนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ 2,500นะครับ ส่วนทาดานะครับ ผมก็ ราคา 2,500 บาทเหมือนเดิมนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ตัวละ 2,500 เอาไปขับเบส channel ละ 2 ดอกได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวก XR เข้ามาใหม่ตัวนี้นะครับ XR แท้บูเช่นะครับ ก็ 25,500 บาท รวมซีลให้แล้วนะครับ ส่วน power ประกอบก็อยู่ที่ 5,900 นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เอาไปขับ 18 คงปั๊มได้เลย channel ละ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น power ประกอบเอาไปขับเสียงกลางได้อยู่นะครับ 4,500 นะครับ XL 2002นะครับ ราคา 8,500 บาทนะครับผม หน้าทองนะครับผม 1000A นะครับ มี 2 ตัว นะครับ ตัวละ 12,500 บาทนะครับ เฟสเดิมหมดเลยนะครับ ส่วนโกซูรี่นะครับ 1,500นะครับ ตัวนี้ 15,500 บาทนะครับ ส่วนตัวด้านล่างก็เป็น 1500A นะครับ ตัวนี้ไฟโวลต์นะครับ เฟสนะครับ 14,500 บาทนะครับ นะครับ ก็เอาไปขับเบสได้เลยนะครับ พวกหน้าทองนี้ขับได้แน่นอนนะครับ channel ละ2ถึง3นะครับ แล้วแต่เราจะไปใช้งานเนาะ แล้วก็จะมีดอก 18 โอบอ้อมนะครับ มีเดิมๆมา 2 ดอกนะครับผม เดิมๆมา 2 ดอกนะครับ นี่ครับเป็นดอกโอบอ้อม นะครับ รุ่นตัวนี้1,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้1,000 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ากี่วัตต์นะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อน1,000 วัตต์ทั้ง 2 ตัวอู้ มาแพ็คคู่นะครับ ดอกละ 1,000 บาทนะครับ ผมดอกละ 1,000 บาทนะครับ ดอกละ 1,000 บาทเด้อพี่น้องนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ส่วนคอมเพรสเซอร์นะครับ เห็นอาจารย์ถามหากันนะครับนี่ ของ โปรยูโรเทคนะครับ พันเดียวนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่เนาะนะครับผม แล้วก็จะมีพวก XL 12 ยังพอมีให้อยู่นะครับ แล้วก็ XL 18 นะครับ พวก Driver Rack นะครับ rack ปลั๊กนะครับ1,450นะครับผม ครอส BBX แท้มหาจักร 11,500 บาทนะครับ มาลานี่ 260A นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ 15,500 บาทนะครับ BBX นะครับ แท้มหาจักรหน้าขาว 9,500 นะครับ ส่วนนี้จะเป็นไดเวอร์แลกประกอบมานะครับ 7,500 นะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็น DB Mark นะครับผม 8,900 นะครับ ส่วนนี้จะเป็น BBX Golf นะครับ มือหนึ่ง 9,900 นะครับ ส่วนตัวล่างสุดจะเป็น ไดเวอร์แลกกอล์ฟนะครับ 9,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมี EQ นะครับ Bosstec นะครับ ตัวนี้ Bosstec นะครับ ราคา 3,500 บาทนะครับ แล้วก็มี EQ ด้านล่างของยี่ห้อลิดนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่จักบาทละบาทนี้ ราคาตัวนี้ 1,700 บาทนะครับผม ส่วนคอร์ส Modify ก็ราคาอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นของกรอบนะครับ คอมเพรสเซอร์ ตัวละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มีทาดานะครับ 1,700 นะครับ EQ 2 ชั้น 1,500 แกมเปอร์ก็ 1,500 นะครับ แล้วก็บอสเทคตัวนี้อาจจะมีเสียงมา กวนตรงเราเร่ง gain นะครับ ตัวนี้ 2,100 บาทนะครับ BBX มือหนึ่งเหลืออยู่ตัวเดียว 2,450 บาทนะครับ แล้วก็มี BBX นะครับ ตัวนี้ก็มือหนึ่งนะครับสามทางอยู่ที่ 1,700 สองทางอยู่ที่ 1,600 นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ทุกตัวเลยนะครับ ว่าขับอะไรได้บ้างนะครับคลิปนี้ยาวแน่นอนนะครับ ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ให้อาจารย์ได้ดูแบบให้อิ่มๆเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ mix เล็กนะครับ 1,900 มือหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเอฟเฟกแท้นะครับ 6 ช่อง auto นะครับ ตัวนี้ 3,500 นะครับ ตัวนี้ 3,500 ตัวนี้ก็ช่อง 2 จะดังเบานะครับ แต่เอฟเฟกปกติเด้อนะครับ แล้วก็จะมียามาฮ่านะครับ ฝุ่นมันจับนะครับ ตัวนี้ 6,900 มือหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ 2,500 นะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ 2,500 นะครับ โอเคนะครับ มาดู power กันบ้างนะครับผม power SCE นะครับ ตัวนี้รุ่น 7 นะครับ มีทั้งหมด 4 แท่นนะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปขับเสียงกลางนะครับ channel ละ2ถึง3ได้เลยนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ขับได้หมดนะครับ มีราคาตั้งแต่ 7,500 ถึง 6,900 นะครับ ส่วนตัวรุ่น SCE TX 1,200 นะครับ ตัวนี้ก็เอาไปขับเสียงกลางนะครับ channel ละ2ได้อยู่นะครับ แล้วก็ NPE ตัว 8,500 ตัวนี้ขับ 18 โครงหล่อได้ channel ละ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทาดานะครับ ทาดาตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ 2 ดอกโครงหล่ออิ่มๆนะครับ 8,500นะครับ แล้วก็ของเทคโนนะครับรุ่น 10,000B นะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ 2 นะครับโครงหล่ออิ่มๆนะครับ 9,300นะครับ ส่วน KS นะครับ ตัวนี้รุ่นซีรีส์ 6,000 นะครับ MK4 ตัวนี้ 10,300 ขับ 18 ได้ channel 2 ดอกนะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็นไซเบอร์นะครับ วาเทค 10D นะครับ ตัวนี้ขับ channel ละ 3-4 นะครับ 18 นิ้วโครงหล่อนะครับ 28,500 บาทนะครับ ส่วนอะตอมนะครับ เน้นขับเสียงกลางดีกว่านะครับ channel ละ 2 ใบนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ ส่วน VL Audio นะครับ VL Audio นะครับ รุ่น 14,000นะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ 3 นะครับโครงหล่อราคาอยู่ที่ 38,500 บาทเด้อนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ Class D ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาท ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ2อิ่มๆนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ส่วน Sound Standard ตัวนี้ PV 13 ไม่เดิมนะครับขับ 18 ได้ channel ถึง3ถึง4นะครับโครงหล่อราคาอยู่ที่ 9,500นะครับ ส่วน Bosstec ตัวนี้แปลงไส้มาเป็น 5,000 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 10,500 บาท 20,500 บาท ขออภัยครับ 20,500 บาท ราคาอยู่ที่ 20,500 บาท ขับ 18 ได้ channel ถึง3ถึง4นะครับ ส่วนหน้าทองนะครับรุ่น 1250A นะครับ ตัวนี้MOSFET นะครับเดิมนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ถึง2ถึง3นะครับ ได้อยู่นะครับ ส่วนกิฟต์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 5,000 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 ขับ 18 ได้ channel ถึง3ถึง4ดอกนะครับ ส่วนแจมเปอร์ตัวนี้ก็เอาไปฟังในบ้านนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ขับ 12 15 channel ละ 2 ดอกนะครับ XL 1,500นะครับ ขับกลางนะครับ channel ละ2ถึง3ดอกนะครับ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับ ส่วน power ประกอบตัวนี้ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ 2 โครงหล่อไว้5ได้อิ่มๆนะครับ แล้วก็มีเจเล่นะครับ รุ่น PV35 ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ3ถึง4โครงหล่อนะครับ 26,500 บาทนะครับ ส่วนประดิษฐ์ T4000 นะครับ ตัวนี้MOSFET นะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ 31,500 บาทนะครับ ขับ 18 ได้ channel 3ถึง4ดอกนะครับ ส่วน Power L 2004นะครับ ด้านบนตัวนี้ 9,500นะครับ ขับ 18 ได้นะครับ channel ละ 2 ดอกนะครับ ส่วนด้านล่าง ไม่เดิมนะครับ ตัวนี้ขับ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ได้อยู่นะครับ 7,500 นะครับ ส่วน power ประกอบตัวนี้ขับ 18 นะครับ โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกนะครับ ได้นะครับ ราคา 5,900 นะครับ XL 2002 ขับเสียงกลาง channel ละ 2 ดอกนะครับ มีทั้งหมด 3 ตัว ราคาอยู่ที่ 5,900 ถึง 5,700 นะครับ XL 1500 ก็เหมือนเดิมนะครับ ขับได้เหมือนกันนะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้ว channel 2 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ ตามนี้ ตัวนี้ SQ นะครับ QSC ไม่เดิม ตัวนี้ 6,800 นะครับ ขับ 18 ได้ channel ละ 2 ดอก โครงหล่อ ไอ้โครงปั๊มนะครับ ส่วน power ประกอบข้างล่างนะครับ ขับ 18 ได้ channel ละ 2 ดอก โครงหล่อ 12,000 บาทนะครับ ส่วน power ของนอกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ ตัวนี้จะขับเสียงกลางได้ รายละเอียดเสียงได้ channel 3 ถึง 4 ดอกนะครับ แล้วก็จะมี Bosstec นะครับ ตัวนี้มันไม่เดิมนะครับ ก็คือเปลี่ยนซ่อมมาแล้วนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 10,500 บาท เอาไปขับ 18 ได้ channel ถึง 3 ดอกอิ่มๆเลยนะครับ 10,500 บาทนะครับ ส่วน 4 channel นะครับ เป็นประกอบ ตัวนี้ Class H นะครับ ขับ 18 ได้ channel ละ 2 ดอกนะครับ ราคา 12,500 บาทนะครับ XL 1200 ก็ขับ 12 นิ้วนะครับ ข้างละ 2 ก็ได้นะครับ แต่เอาตัวนี้สามารถขับโครงหล่อได้ เอ้ย โครงปั๊มได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โครงปั๊มได้นะครับ 18 นิ้วนะครับ channel 2 นะครับ Actor นะครับ 18 นิ้ว โครงหล่อได้ละข้างละ 2 11,500 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ขับได้เหมือนกัน 9,500 นะครับ ตัวนี้ 8,500 ด้านล่างนะครับ ส่วนชาตรีนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ละ 3 นะครับ 15,000 นะครับ 15,000 นะครับ ส่วน power C 2,000 นะครับ ตัวนี้ขายราคาอยู่ที่ 6,300 นะครับ ขับ 12 นิ้ว เสียงกลาง 15 นิ้วได้ channel ละ 2 นะครับ ส่วนตัวด้านล่างจะเป็น My NPE ตัวนี้ขับ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 ดอกได้นะครับ 8,900 นะครับ <coughs> ส่วนตัวนี้เป็น NPE นะครับ 5,500 ตัวนี้ก็ขับเสียงกลาง 12 15 channel ละ 2 ดอกได้เลยนะครับ ส่วน My NPE นะครับ H รุ่น H 2600 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ ตัวนี้ขับ 18 ได้ channel ถึง 3 ถึง 4 ดอกนะครับ ส่วน Hammer นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ขับ 18 ได้ channel ละ 2 โครงหล่อนะครับ ราคา 8,500 บาทนะครับ ส่วนประกอบตัวนี้ก็ขับ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 ดอกนะครับ 8,500 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ประกอบเหมือนกัน 8,500 ขับ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 ดอกนะครับ ด้านล่างก็โครงหล่อข้างละ 2 นะครับ 10,500 ไส้จะมีเล็กกับใหญ่นะครับ ขับได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี C 3600นะครับ 13,700 บาทนะครับ ตัวนี้ราคานี้เลยขับ 18 ได้ channel ถึง 3 ดอกนะครับโครงหล่อนะครับมี 2 ราคานะครับ ก็มาเรียกมาชมกันเอานะครับ อันนี้ก็ XL 1500ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น Honix นะครับ ตัวนี้ 9,500 รุ่น Pro 10 นะครับ ขับ 18 Channel ถึง 2 ดอกอิ่มๆนะครับ ส่วน My NPE H 2002 ตัวนี้ขับ 18 นิ้ว Channel ละ 2 ดอกอิ่มๆนะครับ C 2002 ก็ขับโครงหล่อ 18 นิ้วข้างละ 2 อิ่มๆนะครับ 9,300 บาทนะครับโรเยนนะครับ ไฟเขียงตัวนี้ขับ 18 โครงหล่อ Channel ละ 2 ดอกได้นะครับ 7,900 บาทนะครับ ส่วน 4,000 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,500 ขับเสียงกลางได้ Channel 2 ดอก 15 12 ได้หมดเลยนะครับ ส่วน 4,800 ก็ขับโครงหล่อ 18 นิ้วได้ Channel ละ 2 7,900 นะครับ ส่วน power ประกอบตัวนี้ก็ขับโครงปั๊มนะครับได้นะครับ 8,500 นะครับตัวนี้นะครับ พวกนี้ขับโครงปั๊มได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ 7,500 ก็มีนะครับ หน้าทองก็ขับ 18 โครงหล่อได้ channel ละ2ดอกนะครับ ส่วนตัวข้างล่างจะเป็นหน้าทอง 1500A ตัวนี้ไม่เดิมนะครับ 12,000 นะครับผม ตัวนี้เป็นMOSFET หมดแล้วนะครับ ส่วนคมสันตัวนี้ขับ 18 โครงปั๊มได้ channel ละ 2 ดอก 6,900 นะครับ ลูกโดดก็ขับ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกนะครับ 8,500 นะครับ ส่วนตัวนี้ประกอบ 15,000 ขับ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 ดอกอิ่มๆเลยนะครับ ด้านล่างก็ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 ดอกก็อิ่มๆนะครับ ส่วนตัวข้างล่างก็ 18 โครงปั๊ม 8,500 ขับได้อิ่มๆนะครับ4 channel ก็ขับได้นะครับ เสียงกลาง channel ละ2เบสโครงปั๊ม channel 2ได้เลยนะครับนะครับผม แล้วก็มีpower ฟังในบ้านนะครับ 2,900 บาทนะครับตัวนี้ แล้วก็ power ประกอบตัวนี้ switching นะครับขับ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกนะครับ 5,900 บาทนะครับ ส่วนคลาวกรีนนะครับ ตัวนี้ราคา 8,500 บาทนะครับ ขับ 18 ได้อยู่ channel ละ 2 ดอกโครงปั๊ม แล้วก็ TTH รุ่น T1600 นะครับ 7,800 นะครับ ขับ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกนะครับ ส่วนประกอบหน้านี้นะครับผมก็ราคา 7,500 ขับ 18 ได้ channel ละ 2 นะครับ โครงปั๊มนะครับผม แล้วก็มีpower ประกอบตัวนี้นะครับ 7,500 บาท ตัวนี้ราคาอยู่ที่7,500 นะครับ ขับ 18 channel ละ 2 ข้างละ 2 โครงหล่อได้เลยนะครับ ส่วนหน้าเขียวก็ขับ 18 โครงหล่อ channel ละ 2 นะครับ โครงหล่อได้เลยนะครับ9,500 ส่วนตัวนี้ 9,500 นะครับขับ 18 channel ละ 2 โครงหล่อได้เลยนะครับ 1,500 นะครับขับ 18 channel ละ 2 นะครับ ได้เลยนะครับ ส่วน power ประกอบตัวด้านล่าง 7,500 ขับ 18 โครงปั๊ม channel ละ 2 ดอกได้เลยนะครับ แล้วก็มา CHC ตัวนี้ขับ 18 โครงปั๊มได้นะครับ channel ละ 2 นะครับ 5,500 บาทนะครับ Modify นะครับรุ่น 3,600 ราคา 8,500 ขับ 18 channel ละ 2 ดอกอิ่มๆโครงหล่อนะครับ <coughs> ส่วน Modify นะครับ รุ่น 4,800 VZ ตัวนี้ขับ 18 Channel ละ 3-4 นะครับ ราคา 13,500 บาทนะครับ แล้วก็ Maximum ตัวนี้ราคา 5,900 ไม่เดิมนะครับ ขับ 18 โครงหล่อ Channel ละ 2 ดอกได้อยู่นะครับ 5,900 นะครับ ส่วน3,600 ก็ 18 โครงหล่อนะครับ Channel ละ 2 ดอกนะครับ Master Design นะครับ M อะไร M Master อะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้ 18 Channel ละ 3 นะครับผม 13,500 บาทนะครับ ส่วนประกอบนะครับ ราคา 5,500 นะครับ ตัวนี้นะครับขาย 5,500 ขับ 18 โครงหล่อโครงปั๊มขออภัยครับ โครงปั๊ม Channel ละ 2 ดอกนะครับ ส่วน power ประกอบตัวนี้ 4,700 ครับ โครงปั๊มได้ Channel ละ 2 ดอกนะครับ หน้าทอง 800A โครงปั๊ม Channel ละ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน S ก็ขับ 18 โครงหล่อได้ Channel ละ 2 นะครับ ไฟตรง 6,700 ไฟเฉียง 7,900 ตัวนี้ขับกลางนะครับ XL 1000นะครับ ขับกลาง Channel ละ 2 ดอก 4,700 นะครับ ส่วนประกอบ 8,900 นะครับผม ส่วนประกอบ 8,900 นะครับ ราคานะครับ ขับ 18 Channel ละ 2 ดอกได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ 12,000 ก็ 18 โครงหล่ออิ่มๆนะครับ ข้างละ 2 ส่วนด้านล่างก็ 18 โครงหล่อข้างละ 2 อิ่มๆนะครับ ส่วนดอกลำโพงนะครับ ดอก 21 นิ้วนะครับ ถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ราคา 4,500 นะครับ ส่วน 18 นิ้วเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาทจนถึง 2,500 นะครับ ก็เรียกมาชมมาดูที่ร้านได้เลยนะครับ ผมก็มีประมาณนี้แหละเนาะนะครับ นี่ ดอกก็ยังพอเหลืออยู่นะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ส่วนดอกมือหนึ่งของผมก็เคยแจ้งไปในคลิปแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะทำรายละเอียดของ power ให้นะครับ เพราะว่าบางท่านอาจอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาได้นะครับ เราก็จะแจ้งไปตามคลิปให้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ฝากติดตามทางร้านเล็กๆด้วยกันแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับพูดผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอาจารย์ทุกท่านนะครับ ถูกหรือแพงอาจารย์ตัดสินใจกันเอานะครับ ผมก็ได้แค่แนะนำให้นะครับ แล้วก็จะมีพวกทีวีนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ 65 นิ้วก็ 14,500 บาทนะครับ 55 นิ้วก็ 12,900 บาทนะครับ ส่วนไมค์ลอยนะครับ ตัวนี้ก็ 1,900 ตัวนี้ตอง1ไมโครเทค โปรยูโรเทค 3,890 นะครับมี2รุ่นตอง8กับตอง1นะครับ แล้วก็ไมโครเทค 3,500 นะครับ อันนี้ปรับขึ้นได้นะครับแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นตอง 9E 4,300 บาทนะครับ โอเคนะครับผมก็ มีประมาณนี้นะครับผมก็ค่อยเจอกัน คลิปหน้านะครับผมอาจจะ หลังปีใหม่ <laughs> นะครับหรือ ก่อนปีใหม่นะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้นะครับตัวไหนเข้ามาใหม่ๆนะครับก็ฝากติดตามทางร้านผมด้วยกันแล้วกันนะครับมันจะมีตู้มือหนึ่งเข้ามาอยู่เยอะเลยนะครับ มาทั้งหมดเกือบ40ใบ นะครับจะมีตู้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,700 เป็นตู้ BV นะครับทั้งโทโบ นะครับก็มาเรียกมาชมกันเอาที่ร้านนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ สินค้าก็มานิดๆหน่อยๆทุกวันนะครับผมก็พยายามทำคลิปให้อาจารย์เนาะ นะผมก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ